T ห้าสิบ นะครับ นี้ มีอาการมอเตอร์ คอนนะครับ แล้วก็ล็อกแล้วนะครับตอนนี้ นะครับ ไม่สามารถหมุนได้นะครับมอเตอร์ ครับผม นี่นะครับ เอ็ม หนึ่ง นะครับ อ่าลูกที่มีปัญหาลูกนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวกางใบให้ดูนะครับ อ่าลองหมุน
ลูกล็อก
อันนี้จะลองบิดนะครับ นี่นะครับ คือล็อกเลยนะครับ ออกแรงบิดนะครับ ไม่ได้นะครับอันนี้เทียบกับลูกล่างนะครับ อ่าลักษณะแบบนี้นะครับ นี่คือแน่นเลยนะ ประมาณนี้ครับ โอเค